มาดูเรื่องต่อมานะข้อยี่สิบเอ็ดหลักการไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กไฮเซนเบิร์กกล่าวว่าอะไรครับ ถ้าคุณระบุตำแหน่งได้แน่ๆ คุณจะไม่รู้ความเร็ว ถ้าคุณรู้ความเร็วแน่ๆคุณจะไม่รู้ ตำแหน่งสรุปเขาแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะเขาบอกว่า เดลต้า P นะฮะคือ ความไม่แน่นอนของโมเมนตัม คูณความไม่แน่นอนของตำแหน่งจะประมาณ h โอเคนะ โอเคนะข้อนี้ ทันนะฮะ แปลเป็นไทยว่าถ้าคุณ อันนี้เล่าเรื่องนิดนึง เพราะมันเป็นสมการคลื่นชวบคือคลื่นตัวใหญ่เนี่ย พอมันตัวใหญ่เกิดอะไรขึ้น มันตัวใหญ่เนี่ยคุณหาตำแหน่งไม่รู้ว่าอิเล็กตรอนแม่งไปอยู่ตรงไหนเหมือนคลื่นเลยนะอิเล็กตรอนแม่งวิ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 ่งเหมือนคลื่นอ่ะ คืออิเล็กตรอนมันไม่ได้วิ่งอย่างนี้นะมันวิ่งเงี้ยเงือ ยังไงไม่รู้อ๋อโทษที คลื่น เงือเนี่ยเป็นกลุ่มคลื่นอิเล็กตรอนมันวิ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงมันวิ่งแบบวิ่งกระโดดไปกระโดดมาไงไม่รู้ ถ้าก้อนเนี้ยก้อนใหญ่ๆคุณรู้แล้วแม่งอยู่ตรงนี้แหละอ่าอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย คุณสามารถ เดาได้ว่าแสดงว่า เดาได้ว่ามันวิ่งเร็ววิ่งช้าเท่าไหร่ โอเคป่ะ แต่ถ้ากลับกันคุณไปบีบมันมันเหลือวิ่งแค่นี้นะพื้นที่มันวิ่งอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันจะวิ่งเร็วจีเลยนะตรงเนี้ยมันวิ่งจุ๊บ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 โอเคป่ะ สรุปเดลต้า x ใหญ่ๆมันก็จะวิ่งช้า ทันป่ะ แต่ถ้าพื้นที่เล็กๆเกิดอะไรขึ้นมันจะวิ่งโคตรเร็วโอเคป่ะ คลื่นตรงเนี้ยคลื่นจะค่อยๆวิ่งพอตรงนี้จะวิ่งจู้ นั่นหมายความว่าถ้าคุณไปขังอิเล็กตรอนอยู่ในกล่อง มันก็จะวิ่งจืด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 ระดับหนึ่งถ้าคุณไปขังกล่องมันเล็กลงเกิดอะไรขึ้นครับแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยนะจืดจืดจืดมันจะให้คุณจับ แต่ถ้าคุณบีบมันลงเล็กมากกว่านี้มันจะวิ่ง เร็วโคตรโคตรจู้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 แต่ถ้าคุณบีบมันถึงขั้นหนึ่งให้มันหยุด พลังงานในมนุษย์ที่สร้างอยู่จะไม่มากพอมันจะระเบิดแล้วมันหนีออกมาเลย เขาไปเจอคือเขาพยายามบีบให้มันเล็กลงเขาอยากรู้ว่าอิเล็กตรอนอยู่ไหนยิ่งบีบมันยิ่งแตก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 พลังงานตุ้ม มนุษย์ไม่ว่าทำไงมันก็หนีออกมาทำไงมันก็หนีออกไป เราเลยยังทดสอบมันไม่ได้ว่ามันคืออะไร สรุปหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กกล่าวว่า นะฮะ เอาจริงๆนะฮะ ของจริงๆนะฮะคือหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กคือเดลต้า P นะฮะ กับเดลต้า X คูณกันนะฮะมันต้อง มากกว่าเท่ากับ h ส่วนด้วยสองพาย อันนี้คือของจริงนะ แต่โจทย์ข้อนี้ก็กวนอีกนะครับ <laughs> เขาไม่อยากให้ติดพายนะฮะ เขาให้ประมาณเป็น h นะฮะ ผมว่าโจทย์มันก็ลืมอะผมว่าแม่งลืมอะเอาง่ายๆ ของจริงนะ เดลต้า p คูณเดลต้า x ต้องมากกว่าเท่ากับ คือพูดง่ายว่าคุณไม่สามารถหา ค่าที่มันน้อยกว่านี้ได้ น้อยสุดคือ h ส่วนสองพายโอเคป่ะ เพราะของจริงนะฮะ เดลต้า p คูณเดลต้า x ต้องประมาณอะไรครับ h ส่วนด้วยสองพาย โอเคนะไฮเซนเบิร์กบอก แต่ข้อนี้ต้องตามเขานะ อ่ะโอเคจบ โจทย์บอกว่ามีอนุภาคมวล m นะครับถูกกักไว้ในกล่องลูกบาศก์ A ยาวด้านละ A นะ ปิ้งปอง แปลว่ากว้าง A ยาว A สูง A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  พลังงานจลน์นะครับชิบหายละลิงก์กับพลังงานจลน์ทำไงครับพลังงานจลน์คือ E K E K ไปลิงก์กับ X ไหมไม่นะฮะมันต้องลิงก์กับใครครับลิงก์กับ delta P P เท่ากับ M คูณ V จริงไหม เพราะ E K เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสอง M V กำลังสอง E K คือ เท่านี้จะลิงก์กับ P ทำไงครับเอามวลคูณซ้ายคูณขวาจำได้ไหม กลายเป็นอะไรครับหนึ่งส่วนสอง P กำลังสองคูณด้วย E K เอาสอง ฐานมาเอ้ยต้องคูณข้างซ้ายด้วยนะ เท่ากับ M E K เท่ากับหนึ่งส่วนสอง P กำลังสอง เอาสองคูณไปคูณนะครับแสดงว่า P เท่ากับ square root สอง M E K ครับอ่านี่มาละ เอาก้อนเนี้ยยัดลงไปในนี้ สรุปนะครับ root สอง M E K ทันนะฮะ delta x คือใครครับคือมึงอยู่ในนี้ delta x คือ A ไง เจ้าเนี่ยเคลื่อนที่ เขาดูนะฮะในแนวแกน x นะ เขาพูดในแนวแกน x ตัวเดียวนะแสดงว่าไอ A ที่เคลื่อนขึ้นเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาหรืออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานะฮะ มันเคลื่อนที่เฉพาะได้ระยะแค่ A เท่านั้นเพราะแนวแกนเดียวนะ มองแกน x เท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรครับเป็น A โดยประมาณคือ h ส่วนด้วยสองพาย คุณยกกำลังสองหมดนะฮะได้ สอง m e เป็น a กำลังสองนะฮะเท่ากับ h กำลังสองส่วนด้วยอะไรครับสี่พายกำลังสอง โอเคไหม แต่โจทย์ข้อนี้นะฮะ เราใช้ h ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นก้อนนี้ไม่มีนะฮะ โอเคป่ะก้อนข้างล่างไม่มีนะ โอเคบอ แล้วโจทย์ข้อนี้กวนตีนอีกนะใช้ค่าประมาณอีกคือประมาณทุกอย่างอะ เพราะฉะนั้น อี เค ของเราจะเท่ากับอะไรครับ h กำลังสองส่วนด้วยอะไรครับ สอง m a กำลังสอง โอเคนะครับ ข้อที่ใกล้เคียงที่สุดที่น่าจะตอบได้คือข้อสี่นะครับเพราะค่าประมาณนั้นก็ตัดสองทิ้งอีก <laughs> คุณก็งงผมตัดอย่างนี้เลยเหรอมันไม่มีคำตอบแล้วไง เพราะอันนี้ท่านก็เล่นประมาณนี่ก็ประมาณต่อก็ได้วะทันไหม โอเคนะจะตายยังข้อยี่สิบเอ็ด ยังใช่ไหมโอ้ดีมากโอ้โหสุดยอด